มีใครรู้จักวิธีการครองตะกร้าสินค้าใน TikTok หรือว่า Shopee ไหมครับ ถ้าใครไม่รู้เนี่ยผมทำให้ดูนะครับคำว่าครองตะกร้าเนี่ยก็คือเวลาที่เราเข้าไปที่สินค้าสักหนึ่งตัวอย่างเช่นใน TikTok เนี่ยนะครับแล้วกดเข้าไปแบบนี้ครับดูด้านล่างนะครับมันจะมีลูกศรชี้ขึ้นเนี่ยครับคือการครองตะกร้าเห็นวิดีโอที่อยู่อันแรกสุดไหมครับตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นวิดีโอนะครับที่สร้างยอดขายนะครับในสินค้าชิ้นนั้นขายดีที่สุด มันก็เลยมาอยู่ตรงนี้ครับก็คือนอกจากทำวิดีโอแล้วเนี่ยนะครับก็มีโอกาสนะที่จะทำให้เราเนี่ยนะครับครองสินค้าชิ้นนั้นอยู่ ครองคืออะไรสมมุติว่าถ้าเข้ามาที่ร้านค้าแบบนี้ครับวิดีโอมันจะเล่นอัตโนมัติเห็นไหมครับเนี่ยมันจะมีวิดีโอเล่นอัตโนมัติ ซึ่งทำให้โอกาสที่เราขายได้เนี่ยก็มีสูงตามไปด้วย ดังนั้นเงื่อนไขก็คือเราจะต้องเป็นคนที่ทำวิดีโอแล้วก็ขายดีขายได้นะครับแต่ว่านะครับถ้าเราไปทำสินค้าที่มันมีคู่แข่งเยอะเนี่ยนะครับมันโอกาสมันก็น้อยเนาะนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาบอกวิธีการหาสินค้าที่ขายดี แต่ว่ายังไม่มีคนทำวิดีโอ ซึ่งถ้าเราเป็นคนแรกที่ทำวิดีโอนะครับเราก็มีโอกาสนะครับที่มันจะมาอยู่เป็นวิดีโอที่เล่นอยู่หน้าแรกแบบนี้ครับโอกาสขายก็มีมากขึ้น และทำให้เราเนี่ยนะครับสินค้าเนี่ยเราครองตะกร้าได้ด้วยนะครับแล้วเราจะหาสินค้าที่ขายดี แต่ว่ายังไม่มีคนทำรีวิวครองตะกร้าทำยังไง ผมก็จะใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า Kalodata นะครับ Kalodata เนี่ยใช้ฟรี 7 วันนะครับแต่ว่าถ้าใครที่อยากจะใช้เป็นแบบรายเดือนหรือว่ารายปีนะครับจะใส่ลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนะครับหรือว่าตอนที่เช็คเอาท์เนี่ยใส่โค้ดเซียนเป็ดนะครับ SIENPED นะครับก็จะได้ส่วนลดเพิ่ม ก็เดี๋ยวเข้าไปที่ Kalodata ได้เลยนะครับเสร็จแล้วก็มาที่แถบคำว่าสินค้านะครับให้เราเลือกคำว่าสินค้าใหม่ยอดนิยม เมนูนี้เนี่ยเขาจะไปหาสินค้าที่เพิ่งโพสต์ภายใน 3 วัน แล้วก็ขายดีนะครับเนี่ยยอดขายจะอยู่ตรงนี้นะครับวิธีการกรองก็คือเราจะต้องกรองนะครับสินค้าที่จำนวนครีเอเตอร์เนี่ยนะครับน้อยผมก็จะเลือกน้อยกว่า 10นะครับเสร็จแล้วก็กดส่งเนี่ยเสร็จแล้วเราก็เลื่อนมาทางขวามือสุดนะครับให้เราไปดูสินค้าเนี่ยครับสินค้าไหนนะครับที่จำนวนครีเอเตอร์น้อยๆนะครับแล้วก็เห็นไหมครับวิดีโอที่ทำรายได้สูงสุด ไม่พบวิดีโอ ยังไม่มีใครครองตะกร้าดังนั้นเนี่ยนะครับเราก็จะเข้าไปดูสินค้าพวกนี้นะครับซึ่งผมก็ดูละสินค้าชิ้นนี้นะครับน่าสนใจนะครับแล้วเราก็ไปดูด้วยนะครับว่าสินค้าชิ้นนี้เนี่ยนะครับเขาให้ค่าคอมนายหน้าหรือเปล่านะครับเพราะว่าบางสินค้าเนี่ยเจ้าของร้านค้าเขาไม่ได้เปิดให้ทำนายหน้านะครับอย่างตัวเสื้อลูกไม้เนี่ยนะครับผมเลื่อนลงไปดูอ่ะเขาให้ค่าคอม 129 บาทต่อหนึ่งยอดขายนะครับเลื่อนลงไปดูนะครับไม่มีคนขายครับโอ้โหเยี่ยมมากเลยครับแสดงว่าเราเจอแล้วนะครับว่ายังไม่มีคนทำคลิปวิดีโอที่ครองตะกร้าอยู่ เราก็จะทำวิดีโอตัวนี้แหละนะครับ